สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Rizer Review กันอีกครั้งนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวกล้องติดรถยนต์ของแบรนด์ เจ็ดสิบ Mai นั่นก็คือเจ้าตัว 70Mai A สี่ร้อย ตัวนี้นะคะ ซึ่งพอพูดถึงแบรนด์ เจ็ดสิบ Mai ทุกคนก็จะนึกถึงลักษณะรูปลักษณ์ของเจ้าตัว 70Mai เอ ห้าร้อย เอส 70Mai เอ แปดร้อย เอส ใช่ไหมคะ ซึ่งมันจะมีหน้าตาที่เหมือนกัน แต่ต้องบอกเลยว่าสำหรับเจ้าตัว 70Mai A สี่ร้อย เนี่ยหน้าตามันแตกต่างไปจากเจ้าตัวที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้กันอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ ถ้าอยากรู้ว่ามันแตกต่างกันยังไงก็ตามไปดูพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับรูปลักษณ์ของเจ้าตัว 70Mai A สี่ร้อย นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมประมาณนี้เลยนะคะ พอดูเผินๆเนี่ยมันก็จะแอบคล้ายกล้องฟิล์มอยู่เหมือนกันนะคะ โดยที่เจ้าตัวนี้นะคะจะมี สาม สีให้เราเลือกใช้งานนะคะ ก็จะมีสีเทาเข้ม สีแดง แล้วก็สีขาวนั่นเองนะคะ ก็เราสามารถเลือกใช้แบบตามความต้องการของเราได้เลย เพราะว่าบางคนก็ไม่ได้อยากจะใช้กล้องที่มันเป็นแบบสีดำอย่างเดียวใช่ไหมคะ ส่วนสำหรับกล้องหลังนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเหมือนกับกล้องหลัง อาร์ ซี ศูนย์ แปด ของเจ้าตัว เอ แปดร้อย เอส ใช่ไหมคะ แต่ไม่ใช่นะคะ ตัวนี้จะมีชื่อว่า อาร์ ซี ศูนย์ เก้า นะคะ เป็นตัวที่ใช้ได้เฉพาะกับเจ้าตัว 70Mai A สี่ร้อย เท่านั้นนะ ตอนที่เราเลือกซื้อเนี่ย เราก็อาจจะต้องดูนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดเราซื้อผิดไปเนี่ย เราก็จะไม่สามารถใช้งานได้นั่นเองนะคะ ซึ่งเจ้าตัว 70Mai A สี่ร้อย เนี่ยสามารถเลือกใช้งานได้สองแบบนะคะ คือแบบใช้กล้องหน้าอย่างเดียวกับแบบใช้กล้องหน้าพร้อมกล้องหลังนั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับอุปกรณ์ที่มีให้ภายในกล่องนะคะ ก็จะมีเจ้าตัวกล้องหน้าติดรถยนต์ 70Mai A สี่ร้อย นะคะ กล้องหลังติดรถยนต์ อาร์ ซี ศูนย์ เก้า นะคะ อะแดปเตอร์นะคะ หัวอะแดปเตอร์สำหรับเสียบที่ช่องจุดบุหรี่นะคะ สายชาร์จกล้องหน้าที่มีความยาว สามจุดห้า เมตร แล้วก็สายชาร์จกล้องหลังนะคะ ที่มีความยาว หก เมตร สติกเกอร์ป้องกันรอยกาว สาม เอ็ม แล้วก็แผ่นกาว สาม เอ็ม สำหรับเสียบที่ฐานกล้องหน้า แล้วก็กล้องหลังติดรถยนต์นะคะ ไม้งัดช่วยเก็บสาย แล้วก็คู่มือการใช้งานของกล้องหน้า แล้วก็กล้องหลังนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครที่ใช้กล้องหน้าอย่างเดียวนะคะ เราก็จะไม่มีชุดอุปกรณ์ของกล้องหลังนั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่มีให้ภายในกล่องเนาะ ต่อไปเป็นเรื่องของคุณสมบัติของเจ้าตัว 70Mai A สี่ร้อย นะคะ ซึ่งคุณสมบัติวันนี้เราก็จะมาบอกว่าเจ้าตัว เอ สี่ร้อย เนี่ยมันมีคุณสมบัติอะไรบ้าง และคุณสมบัติแต่ละอย่างเนี่ยมันมีไว้ทำไม มีไว้เพื่ออะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะ โดยที่ภาพรีวิวการใช้งานจากกล้องติดรถยนต์เนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีมาให้ดูหรืออาจจะมีให้ดูเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งถ้าเกิดใครที่อยากเห็นภาพรีวิวแบบจัดหนักจัดเต็มนะคะ ให้รอติดตามได้ในคลิปถัดไปนะคะ ซึ่งก็จะเป็นคลิป full review ภาพใช้งานจริงจากเจ้าตัว 70Mai A สี่ร้อย ตัวนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับคุณสมบัติในส่วนแรกของเจ้าตัว 70Mai A สี่ร้อย นะคะ อันแรกเลยก็คือกล้องหน้านะคะ คมชัด ทู เค นะคะ ใช้เซ็นเซอร์นะคะ จี ซี สี่ หกห้าสาม รูรับแสงกว้าง เอฟ สองจุดศูนย์ แล้วก็มุมมองกล้องหน้าเนี่ยกว้าง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศานะคะสำหรับเซ็นเซอร์เนี่ยเซ็นเซอร์มันคือตัวที่ทำให้ภาพเนี่ยมีความสว่างคมชัดมากขึ้นนะคะ เหมือนเซ็นเซอร์เนี่ยมันเปรียบเสมือนดวงตาของเรานะคะ มันจะคอยรับภาพแล้วก็บันทึกภาพเอาไว้นั่นเองนะคะ ซึ่งเซ็นเซอร์ที่ดีเนี่ยจะต้องบันทึกภาพได้มีขนาดใหญ่แล้วก็มีความคมชัดนั่นเองเนาะเวลาตอนที่เราเลือกซื้อกล้องติดรถยนต์เนี่ยเราอาจจะต้องดูเซ็นเซอร์ร่วมด้วยนะคะ ว่ามันดีขนาดไหนนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นส่วนของรูรับแสงนะคะ รูรับแสงเนี่ยก็คือค่า F นะ ถ้าค่า F เนี่ยน้อยเท่าไหร่เนี่ยแสดงว่าเปิดรับแสงได้มากเท่านั้นนะคะ ซึ่งรูรับแสงเนี่ยมันก็จะเปรียบเสมือนม่านตาของเรานั่นเองนะคะ ถ้าเกิดม่านตาของเราเนี่ยเปิดรับแสงได้มากเนี่ยภาพที่เราบันทึกได้มันก็จะสว่างมากขึ้นนั่นเองนะคะ ในส่วนของมุมมองของกล้องหน้าติดรถยนต์นะคะ ในส่วนของการเลือกใช้มุมมองกล้องติดรถยนต์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความพิเศษอะไรมากมายเท่าไหร่นะคะมันขึ้นอยู่ที่ว่าถ้าเกิดรถยนต์ของเราค่ะเป็นรถยนต์หน้าสั้นเนี่ยก็ให้เราเลือกมุมมองของกล้องติดรถยนต์นะคะที่มีขนาดเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบหรือว่ามากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบองศาขึ้นไปแต่ถ้าเกิดหน้ารถยนต์ของเราเป็นแบบยาวๆนะคะก็ให้เราเลือกที่มีขนาดตั้งแต่หนึ่งร้อยสามสิบหรือว่าเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยขึ้นไปนั่นเองนะคะนี่ก็จะเป็นหลักการเลือกมุมมองแบบง่ายๆนั่นเองนะคะ อันที่สองนะคะจะเป็นในส่วนของความคมชัดของกล้องหลังติดรถยนต์นะคะกล้องหลังติดรถยนต์ของไอ้เจ้าตัว A สี่ร้อย เนี่ยมีชื่อว่า อาร์ ซี ศูนย์เก้า นะคะมีความคมชัด Full เอช ดี มุมมองกล้องเนี่ยกว้างหนึ่งร้อยสามสิบองศานะคะแล้วก็มีรูรับแสงเนี่ยกว้าง เอฟ จุดสองศูนย์ นะคะซึ่งเซ็นเซอร์มุมมองแล้วก็ไอ้เจ้ารูรับแสงเนี่ยก็คือเหมือนกับของกล้องหน้าติดรถยนต์เลยนะคะก็คือให้เราดูควบคู่กันไปนั่นเองนะตอนที่เราจะเลือกซื้อกล้องติดรถยนต์นะคะ แล้วอันต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของระบบ ดับเบิลยู ดี อาร์ นะคะ เจ้าตัว 70Mai A สี่ร้อย เนี่ยจะมีระบบ ดับเบิลยู ดี อาร์ ซึ่งระบบ ดับเบิลยู ดี อาร์ นะคะเป็นระบบที่ทำให้ภาพในคลิปวิดีโอของเราเนี่ยมีความสว่างเท่ากันทั่วทั้งภาพโดยหลักการทำงานของมันนะก็คือมันจะถ่ายภาพมาสองภาพนะคะจะเป็นภาพที่แสงปกติกับภาพที่มีแสงสว่างที่มันจ้ามากเกินไปแล้วมันก็จะมาซ้อนทับกันใช่ไหมแล้วนะคะในภาพเนี่ยถ้าเกิดตรงไหนที่มันมืดเดี๋ยวมันก็จะถูกดึงให้สว่างขึ้นแล้วตรงไหนที่มันสว่างจ้าจนเกินไปจนที่เรามองไม่เห็นรายละเอียดนะมันก็จะถูกทำให้มองเห็นรายละเอียดมากขึ้นนั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้ถือว่าดีมากๆนะคะถ้าเกิดกล้องติดรถยนต์ของเรามีเนี่ยก็จะแนะนำให้เปิดเอาไว้นั่นเองค่ะ แล้วในส่วนต่อไปนะคะเจ้าตัว 70Mai A สี่ร้อย เนี่ยสามารถเลือกระบบบีบอัดไฟล์ได้นะคะโดยเลือกได้ว่าเราจะเลือกใช้แบบ High Compression Rate หรือว่า Low Compression Rate นะคะซึ่งทั้งสองอันนี้นะคะก็จะแตกต่างกันที่ว่าเจ้าตัว High เนี่ยมันก็จะดีกว่าเจ้าตัว Low นั่นเองนะคะคือมันจะบีบอัดไฟล์ได้เล็กกว่าแล้วก็ส่งข้อมูลเนี่ยได้เร็วกว่ารวมถึงภาพที่บันทึกได้นะคะตอนที่เราเปิดใช้ High Compression Rate เนี่ยก็จะมีความคมชัดมากกว่า Low Compression Rate นั่นเองนะคะ อันต่อไปนะคะเจ้าตัว 70Mai A สี่ร้อย เอส นะคะมีระบบ Loop Recording นะคะหรือว่าระบบบันทึกวนลูปอัตโนมัติเมื่อ Memory Card เต็มนะคะมันช่วยทำให้เราเนี่ยไม่ต้องคอยกังวลว่าเออเวลาเมมเต็มเนี่ยเราต้องไปคอย format เมมตลอดเวลานั่นเองนะแล้วถามว่าเออเรามีระบบ Loop Recording แล้วเนี่ยไอ้เจ้าตัว Memory Card ของกล้องติดรถยนต์ของเราเนี่ยมีโอกาสที่เมมมันจะเต็มไหมก็ต้องบอกว่ามีนะคะซึ่งโอกาสที่ทำให้เมมมันเต็มเนี่ยก็คือเจ้าตัวคลิปที่ได้จาก G Sensor นั่นเองซึ่งเราต้องบอกก่อนว่า G Sensor คืออะไร G Sensor มันคือส่วนที่คอยช่วยล็อกคลิปวิดีโอให้เราอัตโนมัติเมื่อมีแรงกระแทกหรือว่าแรงสั่นสะเทือนเกิดขึ้นกับรถยนต์ของเราพอมันบันทึกคลิปไปแล้วค่ะมันก็จะล็อกคลิปส่วนนี้แยกเอาไว้ให้เรานะคะซึ่งคลิปส่วนที่มันล็อกเนี่ยมันจะไม่ถูกบันทึกวนลูปอัตโนมัติด้วย Loop Recording นั่นเองนะคะทุกครั้งที่เราได้คลิปจาก G Sensor เนี่ยเราควรจะรีบเข้าไปดูแล้วก็ดาวน์โหลดมันออกมาแล้วก็ทำการลบมันให้เรียบร้อยนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ Memory Card ของเราเต็มนั่นเองนะซึ่งเจ้าตัว 70Mai เนี่ยก็มีทั้ง Loop Recording แล้วก็มีทั้ง G Sensor เลยนั่นเองนะคะ แล้วอันต่อไปนะคะเจ้าตัว เอ สี่ร้อย นะคะมี Wi-Fi มาแล้วในตัวนะคะซึ่ง Wi-Fi ในกล้องติดรถยนต์ของ เอ สี่ร้อย เนี่ยก็ไม่ใช่ Wi-Fi ที่เราจะสามารถใช้เล่นอินเทอร์เน็ตได้แบบ Wi-Fi บ้านนะคะซึ่งเจ้าตัว Wi-Fi ของกล้องติดรถยนต์นะคะก็มีไว้เพื่อเชื่อมกล้องติดรถยนต์เข้ากับมือถือของเราเพื่อใช้งานกล้องติดรถยนต์เนี่ยผ่านทางแอป 70Mai เท่านั้นนั่นเองนะคะแล้วถามว่าเฮ้ยจำเป็นต้องเชื่อมแล้วก็ไปใช้งานในมือถือไหมอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ความสะดวกสบายของเรานั่นเองนะคะซึ่งถ้าเกิดใครสะดวกที่จะใช้งานกล้องติดรถยนต์ในมือถือเนี่ยก็จะแนะนำให้ใช้ควบคู่ไปกับเจ้าตัวกล้องติดรถยนต์จริงๆเลยนั่นเองนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เราสะดวกสบายมากกว่านะคะอันแรกเลยคือในเรื่องของการตั้งค่าเราก็จะสามารถตั้งค่าผ่านทางมือถือของเราได้ซึ่งปกติแล้วมือถือของเราเนี่ยหน้าจอมันก็จะใหญ่กว่าหน้าจอกล้องติดรถยนต์อยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็การดูภาพเนี่ยก็สามารถดูภาพผ่านทางมือถือได้เลยนะคะแล้วก็รวมถึงการดาวน์โหลดคลิปวิดีโอนะคะเราสามารถนะคะดาวน์โหลดคลิปวิดีโอจากกล้องติดรถยนต์เนี่ยลงในมือถือของเราได้เลยทันทีนะโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปถอด memory card จากกล้องติดรถยนต์นะคะเอาไปเสียบตัวอ่านการ์ดแล้วค่อยเอาไปเสียบที่คอมพิวเตอร์แล้วดาวน์โหลดเนี่ยซึ่งตัวเนี้ยมันจะทำให้เราเสียเวลานั่นเองนะคะก็แนะนำให้ใช้ควบคู่กันไปก็จะดีกว่านั่นเองค่ะ และต่อไปนะคะเจ้าตัว 70Mai A สี่ร้อย นะคะรองรับการใส่ Memory Card นะคะซึ่ง Memory Card ที่เขารองรับเนี่ยก็รองรับได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะคะซึ่ง Memory Card ก็เป็นส่วนที่เอาไว้เก็บคลิปวิดีโอทั้งหมดที่ได้จากกล้องติดรถยนต์นั่นเองนะคะซึ่งถามว่าแล้วเราเนี่ยควรจะเลือกใช้ Memory Card ขนาดเท่าไหร่ถ้าเกิดใครที่ใช้กล้องหน้าพร้อมกล้องหลังนะคะแนะนำให้เลือก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์เลยค่ะเพราะว่าเจ้าตัวกล้องหน้าของเจ้าตัว เอ สี่ร้อย เนี่ยมันมีความคมชัดถึง ทู เค บวกนะคะไฟล์ที่ได้เนี่ยมันจะค่อนข้างใหญ่นั่นเองนะถ้าเกิดเราเลือกที่มันเล็กกว่านี้มันทำให้เมมของเราอะเต็มเร็วแต่ถ้าเกิดเราใช้กล้องหน้าอย่างเดียวเนี่ยก็แนะนำให้เลือก หกสิบสี่ กิกะไบต์ขึ้นไปนั่นเองค่ะ อันต่อไปนะคะเจ้าตัว 70Mai A สี่ร้อย เนี่ยมีโหมดบันทึกตอนจอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ซึ่งโหมดบันทึกตอนจอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของ A สี่ร้อย เนี่ยจะเป็นแบบ Time Lapse นะคะ ซึ่งโหมดบันทึกตอนจอดแบบ Time Lapse เนี่ยก็จะเป็นแบบเร่งความเร็วนะคะ คลิปวิดีโอที่เราได้เนี่ยมันจะมีความเร็วมากๆนั่นเองนะคะ ข้อดีของมันเลยก็คือตอนที่เราดูคลิปวิดีโอย้อนหลังตอนที่เราใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะสามารถทำให้เราดูคลิปวิดีโอได้เร็วขึ้น อย่างบางทีเราบันทึกแบบหลายๆชั่วโมงเงี้ยเราก็จะดูจบเพียงภายในไม่กี่นาทีนั่นเองนะคะ แล้วมันก็ยังช่วยประหยัดพื้นที่ของ Memory Card ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนข้อเสียของมันเนี่ยก็คือคลิปที่ได้เนี่ยมันจะค่อนข้างเร็วนะคะ มันอาจจะทำให้เราดูไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นั่นเองนะ แล้วนะคะโหมดบันทึกตอนจอดของเจ้าตัว 70Mai A สี่ร้อย เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราซื้อกล้องมาปุ๊บแล้วก็ใช้สายกล้องหน้าที่เขามีให้และสามารถใช้ได้เลยนะคะ ไม่ใช่นะคะ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะใช้โหมดบันทึกตอนจอดของ A สี่ร้อย นะคะ เราจะต้องซื้อสายต่อตรง hardwire kit เพิ่มเองนะคะ ซึ่งสายนี้มันจะทำหน้าที่เนี่ยทำให้เราสามารถใช้โหมดบันทึกตอนจอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้นั่นเองค่ะ และอันสุดท้ายนะคะเจ้าตัว 70Mai A สี่ร้อย นะคะใช้แหล่งจ่ายพลังงานเป็นแบตเตอรี่นะคะ ซึ่งแบตเตอรี่ของแบรนด์ 70Mai เนี่ยก็จะได้รับรองมาตรฐานว่ามีความปลอดภัยนั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็จะมั่นใจได้เลยว่าเออมันจะไม่ระเบิดแล้วก็ไม่บวมแน่ๆนะคะ แต่ในเรื่องของการเสื่อมเนี่ยมันอาจจะต้องเจออยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติของการที่เราจะใช้กล้องติดรถยนต์หรืออะไรก็ตามที่ใช้เป็นแบตเตอรี่นะคะ ซึ่งแบตเตอรี่ของเจ้าตัวกล้องติดรถยนต์เนี่ยจะมีอายุการใช้งานอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า ปีนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราดูแลรักษาใช้งานอย่างดีเนี่ยเราก็จะสามารถใช้ได้ยาวถึง ห้า ปีเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดเราแบบว่าอาจจะดูแลรักษาไม่ดี อาจจะจอดรถแบบตากแดดมากเกินไปและมากเกินไปเนี่ยระยะมันก็จะสั้นลงนั่นเองนะคะนี่ก็จะเป็นจุดสังเกตเล็กๆน้อยๆของกล้องติดรถยนต์ที่ใช้แบตเตอรี่นั่นเองนะคะ ส่วนข้อดีของมันเลยก็คือตอนที่กล้องติดรถยนต์ของเราเนี่ยมันดับกระทันหันนะคะ ไม่ว่าจะเกิดจากรถดับหรือว่ากล้องดับอะไรต่างๆนานาเนี่ยคลิปของเราเนี่ยมันจะยังถูกบันทึกเนี่ยจนครบคลิปนะคะทำให้คลิปของเรามันไม่ขาดตอนนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นคุณสมบัติของเจ้าตัว 70Mai A สี่ร้อย นะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครนะคะที่อยากเห็นภาพรีวิวใช้งานจริงแบบว่าจะหนักจะเต็มทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ ก็สามารถรอติดตามได้ในคลิปถัดไปนะคะ โดยการกดติดตามช่อง YouTube ของเราไว้นั่นเองนะคะ วันนี้ทางเราก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันในคลิป Full Review ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ